น้องๆค่ะมาแล้วค่ะมาแล้ว เปลี่ยนทาง อันนี้อันนี้อันนี้ดาวีดาวีของเรานะคะ รู้ไหมคะว่าเล่นได้อะไรมั่ง นะ นี่นะนี่ไซง่อนก็เล่นได้นะคะน้องๆ ไซง่อนนะคะ ไซง่อนก็เล่นได้นะคะ อืม นี่ ดาวีเป็นนี้เลย ทำไมโอ้ยพี่ไม่เข้าใจเนาะ เมื่อคืนนี้เสียดายเนาะ เสียดายไหมเสียดายกับพี่ไหมเมื่อคืนเนี้ย ตายตาย อะไรไม่มีสักตัวหนึ่งถ้าห้าไม่เอามาเล่นด้วยเลยตายเลยเนาะ โอ้ยตายเลยพี่อะ ไอ้นี่ไปปะ เบี่ยงไปหรือเปล่า โอ้เดี๋ยวจะหาว่าโชว์ของลับอีกเนาะ อืม เอ้ยของลับอย่าอย่าอย่าคิดลึกนะคะน้องๆ ของลับพี่นี่ไง ในนิ้ว เพิ่งลองใส่วันนี้ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกมา ก็เลยใส่ใส่ดู ใส่มันมั่งเนาะกลัวมันไม่เก่าน่าน มานี่ไม่เคยได้ใส่เลยค่ะไม่ใส่เลย เอาไว้บ้านแต่วันนี้นึกยังไงไม่รู้ใส่ออกไป กลัวขโมยงัดบ้านได้ยินว่าขโมยงัดบ้านเพื่อนมาหลายหลังแล้วก็เลย เนาะ ก็เลยใส่ไปสะพายกระเป๋าไปโอ้ย หนัก ไม่น่ารักเลยอะขโมยบ้านเนี้ยชอบงัดแงะ ยิ่งกว่าบ้านเราอีกบางครั้งเนาะ อืม นี่ค่ะน้องๆค่ะดาวีของเรานะขอให้เข้านะขอให้โดนนะวันนี้นะขอให้เข้าขอให้โดน ศูนย์นี่ก็โอเคนะโอ้ยทำไมมันอย่างเงี้ย มันแพ้แสงหรือเปล่าแสงอะไรแวบๆ ไอ้นี่ศูนย์ก็โอเคนะคะน้องๆค่ะ เน้นไปเลยอันไหนมีศูนย์นั่นพูดไปนั่นเดี๋ยวน้องๆเขาก็ไอ้นี่หมด เนาะพี่ว่าเมื่อคืนนี้มันมันหลุดนะ หลุดแต่ว่าพี่ก็เติมห้าแต่มันก็หลายตัวเนาะยังไงเราเวลาเราเล่นแล้วมันก็ขาดทุนอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะน้องๆค่ะอย่าลืมไซง่อนวีนะไซง่อนวีนะหรือจะเล่นไซง่อนปกก็ได้นะแต่เลือกเล่นนะคะน้องๆภายในห้าตัวนี้ใครชอบตัวไหนนะ แต่ส่วนมากจะมาไซง่อนวีมากกว่าเนาะบางครั้งก็สามตัวเนาะเข้าสามตัวเมื่อวานก็เข้านะแต่พี่จำไม่ได้ว่าคือตัวไหนพี่ก็เข้าไปลุ้นอยู่เนาะ นะ เออเนี่ยไอ้ลาวกาชาติเราด้วยลาวกาชาติด้วยนะนี่พี่เขียนให้อยู่ นี่ไซง่อนวีบวกลาวกาชาตินี้ทั้งหมดนี่ชุดนี้เล่นได้ดีนะไม่มีหุ้นวันนี้จะให้เล่นไปเลยนี่ <laughs> หุ้นด้วยอุ้ยอันนี้ใช้ได้หลาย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 รอบค่ะน้องๆค่ะดีไม่ดีอะไรนะลาวสา ลาวอะไรของเราน่ะนะที่ยังเหลือๆอยู่นะชุดนี้นะไม่แน่นะ ไม่แน่นะชุดนี้นะ ชุดนี้นะพี่พี่เพิ่งทำได้ไม่งั้นโหเสียดายเนาะ เสียดายเนาะไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้นั่นรอบสุดท้ายเนาะ แต่ที่จริงพี่ก็มีสี่นะ นะอาฮานอยแต่พี่ไม่เอาเข้าร่วม ก็ลืมไปเลยนะ เพราะว่ามันชนกัน ชนกันกับอะไรวะ นั่นพูดไม่เพราะเนาะ ชนกันกับอะไรไม่รู้แต่แต่ถ้าเกิดเรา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  ถ้ามันออกนะประมาณปกตินี่นะรอบปกติเราก็จะพอเดาเหตุการณ์ได้เนาะแต่พี่ก็เล่นแค่หนึ่งนะหนึ่งศูนย์นะ เออสี่มาทั้งบนทั้งล่าง โอ้ยวันนี้เสียดายลังเลเป็นคนเป็นคนลังเล ไหม เอาสาม สามมาเฉพาะกิจนะแต่ว่าสี่นี้โหเด่นนะ เด่นนะสี่วันนี้เข้าทั้งสองนั่นเสียดายเสียดายมากเลยอะ่ะ ก็เลยโอ้ช่างเถอะเนาะมันผ่านไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้ถ้าเราไอ้นี่ เจ็ดก็รอบหนึ่งหกนี่ก็บุ้ยหกเนาะบนล่างอีกละ พี่นี่เป็นคนลังเลไงไม่รู้เด่นอันไหนก็ไม่ยอมเล่นไอ้นั่นเนาะก็ชอบมั่ว เนาะแต่ดีนะยังได้เบิ้ลวันนี้นะโหลืมไปพี่ได้ตองค่ะได้ตองค่ะวันนี้ <laughs> ตองเก้าเป็นไปได้ไงเมื่อวานพี่ก็เล่นนะแต่เมื่อวานเล่นรอบปกติวันนี้เริ่มเริ่มเริ่มแรกเลยเป็นเพราะดวงแน่ๆเลยเนาะ เมื่อวานพี่พี่เอาปกตินะรอบปกตินะ เอเอเอเนี่ยตองแต่วันนี้เอาเอาเอารอบพิเศษเลยรอบแรกเลย รอบ รอบแรกแล้วก็รอบสุดท้ายนะพี่ลองเล่นตองดู โหจะปีหนึ่งแล้วกว่าจะออกเนาะตองนะคะน้องๆค่ะ เนี่ย ที่พี่เห็นน่ะตองสามตองหนึ่งตองเก้าอีกแล้วจะปีหนึ่งแล้ว ตองเก้าเพิ่งมานะ อีตอนตองหนึ่งกับตองสามก็ไม่นานห่างกันเท่าไหร่นะประมาณสามสี่เดือนเนาะอันนี้รอบปีเลยอะนะคะน้องๆค่ะอ่ะ เอาตามนี้นะคะอย่าลืมไซง่อนวีนะเข้าดีนะเชื่อพี่นานแต่ไม่การันตีหรอกถ้าเข้าง่อนวีนะไอไอไอดาวีเราก็จะเข้านะถ้าเข้าง่อนวีนะ นะ ถ้าเข้าลาวกาชาด เราก็ต้องระวัง <laughs> ถ้าเข้าลาวกาชาดนะระวังดาวียากหน่อยแต่ถ้าว่าเข้าง่อนวีนะ เราดีใจไว้เลยนะ เพราะว่าดาวีเนี่ยก็จะมาตามง่อนวีส่วนมากเนาะ เนาะเมื่อคืนนี้ผมมาห้า โอ้ยตีนะพี่ยังกันไว้ห้าตัวหนึ่งเนาะน่าจะมาห้าห้าหรือสามห้าอะไรก็ได้เจ็ดห้าแต่นี่อะไรของเขาหกห้าโอ้โหหกห้านี่น้อยมาก ไม่เด่นเลยไม่เด่นเลยของพี่เมื่อคืนนี้หกห้าเนาะหกเนาะแต่ห้านี้ก็อยู่นะห้าเพราะว่าพี่ก็ชอบอยู่ ก็เอาละมาใส่ก็เลย เล่นมันสามตัวไปเลยเพราะห้าน่าจะมาเนาะ แต่วันนี้เนาะ โอ้ยเอาไงดีนี่แหละตามนี่แหละ แต่หนึ่งหนึ่งศูนย์พี่ก็ชอบนะ แต่ถ้าจะวิ่งจะรูดนะคะน้องๆหนึ่งศูนย์พี่ก็ชอบนะวันนี้นะ แต่แปดนี่สิแปดก็เด่นนะ อุ้ยเด่นหมดนั่นแหละพี่เลือกเอาเด่นเด่น แต่แต้มจะห่างกันแค่แต้มเดียวไง พี่เอาตัวเด่นทั้งนั้นเลย แต่แปดนี่ก็ พอๆกันเนี่ยสามตัวนี้สองตัวนี้ เพราะว่าแปดมันก็สามวันแล้วเนาะสองวันแล้วเนาะ พี่ก็เลยเอาห่างๆแยกห่างๆก่อน แต่ก็มีนะนี่ อาจจะมาเจาะบนล่างเลยนะวันนี้ของเรานะ ระวังนะระวังนะแตกสามตัวนะ จิ้มไว้คนละบาทก็ได้นะคะน้องๆค่ะหกสิบบาทเองนะ ไปกลับนะหกประตูนะเนี่ย บาทหนึ่งอะลงทุนบาทเดียวได้กำไรบานเลยนะ วันนี้พี่เล่นตองพี่ยังเล่นไม่เยอะเลย ปกติพี่เล่นเยอะ วันนี้เล่นหน่อยเดียว เล่นไม่เยอะ ถ้าเล่นเยอะมันไม่ค่อยได้ค่ะน้องๆ อย่างมากพี่ก็สิบบาทยี่สิบบาทนะเนาะ อืมสามตัว ไม่เยอะโหถ้าตัวละร้อยไม่ไหวหรอกไม่เอา จนตายถ้าเล่นทุกวันเนาะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ บาทเดียวสองบาทก็เล่นได้ค่ะ เขาเขาต้องเขามีให้เล่นไหมแต่ของพี่มีนะเว็บของพี่มีนะบาทหนึ่งสองบาทนะ เนาะแต่ถ้าเกิดเว็บโดยตรงของเขาเลยที่เราเล่นที่มันไม่มีไอ้นั่นนะของเราอะเนาะในเว็บของเรานะอาจจะห้าบาทขึ้นไปเนาะพี่ก็ไม่รู้เนาะ ส่วนมากพี่ไม่ค่อยเล่นพี่พี่พี่ฝากเพื่อนเล่นให้ค่ะ ฝากเพื่อนค่ะวันนี้ได้ <laughs> ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้สองอย่างเนาะ ลาวสตาร์ ได้สี่ เฉพาะกิจได้สามโอ้ปังปังวันนี้ปังอยู่แล้วก็พิเศษนี่เล่นเองในเว็บ ตองโอ้ตายแล้วสุดยอดสุดยอดชอบชอบปังปังโอเคค่ะน้องๆค่ะประมาณนี้ค่ะเจอกันค่ะน้องๆค่ะเจอกันจริงๆนะคะ ถ้ารูปนี้ปังเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้จะเก็บไว้ถึงพรุ่งนี้นะ พี่ก็มีก็ชอบเท่าไหร่ เนาะดูไม่สวยเลยอะ อุ๊ยอย่างว่าละเก๋แล้วเนาะ ใครจะไปเอาความสวยเนาะเอาละค่ะ น้องๆเจอกันค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ